สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำพุดดิ้งคัสตาร์ดฟักทองค่ะ พุดดิ้งฟักทองสูตรนี้จะมีวิธีทำคล้ายกับพุดดิ้งคัสตาร์ดคาราเมล ซึ่งกบเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ เข้าไปดูกันได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปทำพุดดิ้งเรามาดูวัตถุดิบที่ใช้ทำพุดดิ้งกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เราจะแบ่งวัตถุดิบออกเป็นสามส่วนค่ะ คือส่วนของเนื้อพุดดิ้ง ส่วนของซอสคาราเมล แล้วก็ส่วนของครีมที่ใช้ท็อปปิ้งพุดดิ้งค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ทำพุดดิ้งนะคะ ก็มีฟักทอง ไข่ไก่ นมสด แล้วก็น้ำตาลค่ะ ส่วนซอสคาราเมลจะใช้น้ำตาลแล้วก็น้ำสะอาด ส่วนท็อปปิ้งเราจะใช้ครีมสด แล้วก็แต่งด้วยเมล็ดฟักทองนิดหน่อยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็หั่นฟักทองเอาเมล็ดออกนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเอาฟักทองไปนึ่งโดยใช้ไมโครเวฟนะคะ หรือใครจะนึ่งโดยใช้หม้อนึ่งหรือว่าใช้กระทะก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ ใส่น้ำลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คลุมด้วยแรป เอาเข้าเวฟที่หกร้อยวัตต์ สามนาที เวฟครบสามนาทีแล้วนะคะ เอาฟักทองออกมาวางให้หายร้อนก่อนนะคะ ฟักทองเย็นตัวลงแล้วนะคะ ใช้ส้อมบดฟักทองค่ะ หรือใครมีที่บดมันฝรั่งนะคะ จะใช้ที่บดมันฝรั่งก็ได้ บดฟักทองเสร็จแล้วนะคะ พักให้หายร้อนอีกนิดนึงค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำซอสคาราเมลค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปในหม้อหรือกระทะนะคะ ใส่น้ำลงไป เปิดแก๊ส ใช้ไฟกลาง เคี่ยวจนน้ำตาลมีสีเหลืองแบบนี้นะคะ ระหว่างเคี่ยวเราจะไม่คนค่ะ เพราะว่าน้ำตาลจะจับตัวเป็นก้อนนะคะหลังจากสีเหลืองสวยได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สค่ะ เสร็จแล้วเอาน้ำร้อนใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ปิดฝาแบบนี้นะคะ เพราะว่าน้ำตาลจะกระเด็นออกมาโดนมือแล้วลวกมือได้ค่ะ แล้วก็เขย่าหม้อซอสคาราเมลแบบนี้นะคะ เคี่ยวซอสคาราเมลเสร็จแล้วให้รีบเอาใส่ถ้วยพุดดิ้งค่ะ ใครไม่มีถ้วยพุดดิ้งแบบนี้นะคะ แนะนำให้ใช้ถ้วยกาแฟหรือถ้วยชาที่มีอยู่ในบ้านได้เลยค่ะ แต่ว่าต้องเป็นถ้วยที่สามารถทนความร้อนได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะอุ่นนมสด โดยใช้หม้อที่เราเคี่ยวซอสคาราเมลเมื่อกี้ ใส่น้ำตาลลงไปด้วยค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย ใช้ไฟอ่อนนะคะ แต่ระวังอย่าให้นมเดือดค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ ต่อไปเราจะมาทำตัวพุดดิ้งกันนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไปในอ่างผสมค่ะ ตีให้ไข่แดงกับไข่ขาวเข้ากันเป็นเนื้อเดียวค่ะ เสร็จแล้วเอานมที่เราอุ่นไว้ ทยอยใส่ลงไปในส่วนผสมของไข่ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่ผสมไข่และนม จนเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเราจะเอาฟักทองที่บดไว้ ลงไปผสมค่ะ ขั้นตอนนี้แนะนำให้ใช้เครื่องปั่นค่ะ เพราะว่าจะทำให้ส่วนผสมของพุดดิ้งมีความเนียนมากกว่าผสมมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยค่ะ หลังจากปั่นส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ จะมีฟองอากาศแบบนี้ก็ให้ใช้พลาสติกแรปคลุมด้านบนค่ะ แล้วก็ดึงเอาฟองอากาศออก เสร็จแล้วกรองอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะทำให้เนื้อพุดดิ้งเนียนขึ้นค่ะ แต่ถ้าอยากได้พุดดิ้งที่มีเนื้อสัมผัสนะคะ ไม่ต้องกรองแบบนี้ก็ได้ค่ะ ปั่นแล้วก็ใส่ลงไปในพิมพ์ได้เลยค่ะ ต่อไปเอาส่วนผสมของพุดดิ้งใส่ลงไปในถ้วยพุดดิ้งเลยค่ะ เอากระดาษฟอยล์ปิดทำเป็นฝาเพื่อป้องกันหยดน้ำหยดลงในพุดดิ้งระหว่างที่เรานึ่งพุดดิ้งค่ะ เอาน้ำใส่กระทะหรือหม้อ ปริมาณของน้ำกะพอให้ท่วมครึ่งหนึ่งของถ้วยพุดดิ้งค่ะ พอน้ำเดือดแล้วปิดแก๊สแล้วเอาผ้าขาวบางวางก้นกระทะอีกทีนึงค่ะ การวางผ้าไว้ก้นกระทะแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้เนื้อของพุดดิ้งค่อยๆสุก เนื้อของพุดดิ้งก็จะเนียนสวยไม่มีฟองอากาศข้างในค่ะ ปิดฝานึ่งพุดดิ้งประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ เวลาในการนึ่งขึ้นอยู่กับความหนาของถ้วยพุดดิ้งแล้วก็ขนาดของถ้วยพุดดิ้งด้วยค่ะ อย่างของกบวันนี้ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ วิธีสังเกตว่าพุดดิ้งสุกหรือยัง ให้ลองเปิดฝาดูแบบนี้ค่ะ แล้วเขย่าถ้วยพุดดิ้งดูถ้ายังมีน้ำอยู่ข้างบนแบบนี้แสดงว่ายังไม่สุก ให้นึ่งต่อไปอีกนิดนึงค่ะ ลองเช็คดูอีกรอบค่ะ เขย่าถ้วยพุดดิ้งก็ไม่มีน้ำออกมา แสดงว่าพุดดิ้งสุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วเอาถ้วยพุดดิ้งออกมาวางพักให้หายร้อนค่ะ พุดดิ้งหายร้อนแล้วให้เอาพุดดิ้งแช่ในตู้เย็นไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง เพื่อให้พุดดิ้งเซ็ตตัวค่ะ ระหว่างที่รอพุดดิ้งเซ็ตตัวนะคะ เราจะมาทำครีมสำหรับทำท็อปปิ้งพุดดิ้งกันค่ะ ใส่ครีมสดลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตีครีมกับน้ำตาลให้เข้ากัน ให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ครีมเซตตัวก็พอนะคะ หลังจากที่วางพุดดิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ เนื้อของพุดดิ้งก็เซตตัว แล้วก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ เราจะเอาครีมที่ตีไว้ใส่ลงไปบนพุดดิ้งอีกทีนึงค่ะ เสร็จแล้วตกแต่งด้วยเมล็ดฟักทองอีกนิดหน่อยค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ ขั้นตอนการท็อปปิ้งพุดดิ้งนะคะ ถ้าใครไม่ไม่ชอบครีมสดแบบนี้ก็ไม่ต้องทำก็ได้ค่ะ มาดูอีกแบบนึงนะคะ อันนี้กบใช้พิมพ์จากร้านร้อยเยนค่ะ เป็นพิมพ์อลูมิเนียมนะคะ กดเนื้อพุดดิ้งลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาวางบนจาน เขย่าให้พุดดิ้งหลุดออกมาแบบนี้ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบครีมนะคะ แนะนำให้ทำแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พุดดิ้งคัสตาร์ดฟักทอง ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ